คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่ง ที่ใช้สัญจรลงจากดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ โดยที่ในตอนนั้นเจ้าของเรื่อง ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพ เพื่อไปเที่ยวที่ดอยแห่งนั้นกับเพื่อนอีกหนึ่งคน แต่ทว่าในตอนขากลับ พวกเขาก็เลือกที่จะเดินทางกลับกันในตอนกลางคืน ซึ่งการตัดสินใจของเจ้าของเรื่องในครั้งนั้น มันก็ได้มีเหตุการณ์บางอย่าง ที่เปลี่ยนความคิดของเขาให้กลายเป็นคนที่เชื่อว่าสิ่งลี้ลับมันมีอยู่จริงไปตลอดกาล กับเรื่องที่มีชื่อว่า สยองขวัญทางลงดอย ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณดำ ซึ่งเขาได้ส่งเข้ามาทางเพจ Facebook เล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่าน ได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ โดยที่ประสบการณ์ดังกล่าวเนี่ย ตัวคุณดำได้ไปประสบพบเจอมาด้วยตนเอง และผมต้องขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณดำบอกว่าในช่วงที่เกิดเรื่องเนี่ย เขาได้มีโอกาสขึ้นมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ก่อนที่จะตัดสินใจตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่ ด้วยเหตุผลที่ว่าบ้านเกิดเมืองนอนไม่เหลือญาติให้ไปหาอีกแล้ว ทั้งพ่อแม่พี่ป้าน้าอาก็ละสังขารไปตามกาลเวลา ซึ่งหลังจากที่ทุกคนเดินทางไปโลกหน้ากันหมด คุณดำที่อยู่ในช่วงวัยทำงาน จึงเลือกที่จะมาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่กรุงเทพเสียซะเลย คุณดำบอกว่าแต่เดิม เขาเกิดและเติบโตอยู่ที่จังหวัดสตูล และในตอนนั้นก็เรียกได้ว่าร่อนเร่พเนจรพอสมควร ก่อนที่จะเสี่ยงดวงเข้ามาสู้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่ และได้มีโอกาสเข้าทำงานประจำอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง ก่อนที่เหตุน้ำท่วมใหญ่ในปี ห้าสี่ จะส่งผลกระทบให้คุณดำถูกไล่ออกจากบริษัท เพียงเพราะเรื่องการเดินทางมันติดขัด จนไม่สามารถที่จะขับรถส่งของได้ เมื่อเปลี่ยนสถานะกลายเป็นคนตกงาน คุณดำก็รีบหางานทำในช่วงหลังวิกฤต แต่นานวันเข้าเงินเก็บที่มีมันก็ค่อยๆร่อยหรอลงไป แถมงานใหม่เขาก็ยังหาไม่ได้สักที ซึ่งหลังจากนั้นเกือบๆจะหนึ่งเดือนเต็มๆ คุณดำก็ไปได้งานใหม่อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง โดยคุณดำบอกว่าตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนพระเจ้าทรงโปรดเลยล่ะครับ เพราะความเครียดต่างๆนานาที่สะสมมาเป็นเดือน มันได้เบาลงภายในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วัน หลังจากที่คุณดำสัมภาษณ์งานผ่าน และรอเริ่มงานใหม่ในวันแรกของเดือนหน้า คุณดำก็ว่างเว้นจากกิจกรรมต่างๆ แถมตอนนั้นทางบริษัทยังให้เงินขวัญถุงมาใช้ฟรีๆอีกด้วย มันเลยทำให้เขาเกิดความคิดที่อยากจะไปเที่ยว เพื่อพักสมองก่อนที่จะเริ่มงานใหม่ โดยทริปครั้งนั้นก็มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมดสองคน นั่นก็คือตัวคุณดำเอง กับเพื่อนสนิทอีกหนึ่งคน ที่เคยร่วมงานกันมาตั้งแต่บริษัทเก่า โดยเพื่อนคนนี้จะมีชื่อว่าคุณตั้มนะครับ คุณดำบอกว่าคุณตั้มเนี่ย เขาจะเป็นเพื่อนสนิทรุ่นน้อง และอายุจะห่างจากคุณดำประมาณ สองถึงสาม ปี และตัวคุณตั้มจะเป็นคนที่มีสัมผัสที่หก หรือที่เรามักจะเรียกกันจนชินหูว่า sixth sense นั่นแหละครับ โดยสัมผัสที่หกของตั้มเนี่ย เขาเล่าให้ฟังว่ามันเริ่มมาตั้งแต่สมัยเด็ก ที่คุณตั้มเคยจมน้ำและเกือบจะตายมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตัวเขาเองก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ซึ่งหลังจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็มักจะเจอสิ่งแปลกๆตลอด จนกระทั่งพ่อและแม่ได้ไปฝากเขาเอาไว้กับพระอาจารย์ท่านหนึ่ง อาการดังกล่าวของคุณตั้มมันก็ค่อยๆทุเลาลง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังพบเจอเรื่องเหนือธรรมชาติมากกว่าคนธรรมดาอยู่ดี แตกต่างจากคุณดำที่ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ การเดินทางในครั้งนั้น ทั้งคุณดำกับคุณตั้มก็ตกลงกันว่า พวกเขาอยากจะลองขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปที่ไหนสักที่ไกลๆ เพราะที่เคยได้ยินมาจากกลุ่มเพื่อนที่เล่นรถบิ๊กไบค์ การขับรถมอเตอร์ไซค์ออกทริปมันน่าจะสนุกดี แต่พวกคุณดำเขาก็ไม่ได้มีรถบิ๊กไบค์นะครับ คือพวกเขากะว่าจะใช้รถมอเตอร์ไซค์บ้านๆนี่แหละครับในการขับไปเที่ยว และจุดหมายปลายทางของพวกเขาทั้งคู่ ก็คือดอยอ่างขางที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ พอถึงวันเดินทาง คุณดำกับตั้มก็เริ่มออกเดินทางกันตั้งแต่เช้า โดยขาไปทุกอย่างมันก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จนกระทั่งไปถึงที่หมาย ทั้งสองคนก็เสพบรรยากาศของธรรมชาติกันอย่างเต็มที่ และตักตวงความสุขในช่วงวันหยุดอย่างมีความสุขมากๆ จนกระทั่งถึงวันที่ต้องเดินทางกลับ ทั้งคู่ก็เลือกที่จะเดินทางลงมาจากยอดดอยในช่วงตอนกลางคืน ด้วยเหตุผลที่ว่าพวกเขาไม่อยากร้อนเหมือนตอนขามา และรถคันเล็กๆของพวกเขาทั้งคู่ก็จะได้ไม่ต้องรับภาระหนัก จากสภาพอากาศที่ร้อนระอุของเมืองไทย ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นฤดูหนาว แต่ตอนกลางวันมันก็ยังร้อนเหมือนเดิม ระหว่างที่ขับรถลงจากดอยกันมาตามทางโดยใช้ความเร็วกันแค่ ห้าสิบหกสิบ ทุกอย่างมันก็ยังดูราบรื่นดีแม้ถนนในแต่ละช่วงจะค่อนข้างเปลี่ยวและน่ากลัว จนกระทั่งขับไปถึงช่วงหนึ่ง คุณดำก็เกิดปวดฉี่ขึ้นมาเพราะอากาศหนาวและทางลงเขาทุกคนก็พอจะทราบใช่ไหมล่ะครับ ว่ามันไม่มีปั๊มน้ำมันข้างทางให้แวะอยู่แล้ว คุณดำก็เลยตัดสินใจจอดรถฉี่อยู่ข้างทาง โดยไม่ได้มองเลยว่าบริเวณที่ลงไปฉี่มันมีอะไรอยู่ซึ่งระหว่างที่ยืนฉี่เจ้าตั้มมันก็เดินตามมาฉี่ด้วยนะครับ คุณดำยืนถ่างขาและหลับตาปลดทุกข์อย่างสบายใจ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะทำธุระส่วนตัวเสร็จ เจ้าตั้มเพื่อนซี้รุ่นน้องมันก็อุทานขึ้นมาเสียงดัง ซึ่งแวบแรกที่ได้ยินคุณดำก็ตกใจจนสะดุ้งนะครับ ก่อนที่จะรีบทำธุระให้เสร็จแล้วหันกลับไปถามว่าตั้มมันเป็นอะไรของมันกันแน่แต่หลังจากที่ถามออกไปตั้มมันก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาและเอาแต่ชี้นิ้วไปยังจุดที่เปียกชุ่มไปด้วยฉี่ของคุณดำ คุณดำรีบหันกลับไปมองตามสัญชาตญาณก่อนที่จะพบว่าจุดที่เขาไปทำธุระส่วนตัวเมื่อครู่มันมีจอมปลวกขนาดเล็กที่สูงขึ้นมาจากพื้นประมาณยี่สิบเซน และที่หลังจอมปลวกเล็กๆอันนั้นเยื้องไปทางซ้ายมือมันก็มีจอมปลวกอีกอันที่ขนาดใหญ่กว่ามากโดยจอมปลวกที่เห็นมันจะขึ้นอยู่ใต้โคนต้นไม้ต้นใหญ่ซึ่งอยู่ห่างจากถนนเข้าไปประมาณยี่สิบเมตรแถมจอมปลวกอันใหญ่ยังมีผ้าสามสีผูกเอาไว้อีกด้วย คุณดำที่เป็นคนมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วจึงรีบก้มลงกราบพื้นกลางดงหญ้าข้างทางก่อนที่จะลุกขึ้นมาบอกคุณดำว่าเราควรขับรถกลับขึ้นไปข้างบนเพราะตอนนี้ท่านโกรธมากผมสัมผัสได้ถ้าเรายังเดินทางกันต่อผมกลัวว่าจะกลับไม่ถึงบ้านแต่ตัวคุณดำที่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วประกอบกับวันหยุดของเขาที่ใกล้จะหมดลงเขาจึงไม่อยากเสียเวลาที่จะอยู่ที่นี่จนถึงเช้า คุณดำตัดสินใจบอกกับตั้มว่าเขาจะกลับวันนี้และถ้าหากตั้มกังวลก็ให้ขับรถกลับขึ้นไปค้างอยู่บนดอยได้เลยเพราะคุณดำคิดว่าเขาขับกลับคนเดียวได้ซึ่งหลังจากที่ตั้มได้ยินอย่างนั้นเขาก็ไม่มีทางเลือกนะครับจึงขอติดสอยห้อยตามคุณดำไปด้วยแต่จังหวะที่คุณดำขึ้นคล่อมรถของตัวเองแล้วบิดกุญแจสตาร์ทรถเวฟคู่ใจของเขากลับสตาร์ทไม่ติดเสียซะดื้อๆโดยอาการหลังจากที่บิดสตาร์ทมันก็เงียบไปราวกับรถที่แบตหมด และไม่มีวี่แววว่าไดสตาร์ทของรถมันจะทำงานเลยสักนิด ด้วยความที่ถนนบริเวณนั้นมันเป็นทางลงเนินพอดี คุณดำจึงเข็นรถแล้วใส่เกียร์สตาร์ทลองดูรถของเขามันจึงยอมติดแล้วขับไปต่อได้ซึ่งหลังจากที่เขาขับรถลงเนินมาแล้วด้วยความที่ไม่ได้ยินเสียงรถของคุณตั้มตามมาคุณดำจึงจอดรถเพื่อรอคุณตั้มอยู่ที่ข้างทางแต่ทว่าจอดรออยู่นานสองนานตั้มมันก็ยังไม่ขับลงมาสักทีเขาก็เลยตัดสินใจที่จะวนรถขับกลับขึ้นไปดู พอขึ้นไปถึงจุดที่จอดรถกันก่อนหน้านี้คุณดำก็เห็นว่าในตอนนั้นคุณตั้มพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเขาล้มแปะลงไปกองอยู่ข้างทางจุดที่จอดฉี่กันเมื่อครู่คุณดำเลยถามตั้มออกไปว่าเป็นอะไรไหมทำไมถึงได้ลงไปกองอยู่พื้นแบบนี้ก่อนที่ตั้มมันจะบอกว่าเมื่อสักครู่จังหวะที่ตั้มกำลังจะเบิ้ลรถตามคุณดำไปก็คล้ายกับว่ามีใครสักคนมาถีบเข้าที่รถของเขาจนทำให้ตั้มล้มลงไปอย่างที่คุณดำเห็น คุณดำรีบลงไปช่วยตั้มยกรถขึ้นมาจากข้างทางซึ่งขณะที่พากันยกรถขึ้นมาตั้มก็เอาแต่พล่ามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาน่าจะมาจากการที่คุณดำไปฉี่ใส่จอมปลวกพวกนั้นแต่คุณดำก็ตอบปัดไปว่าอย่าคิดมากเดินทางกันต่อเถอะขับรถไหวป่ะเนี่ยบอกแล้วว่าอย่ากินเหล้าเยอะหลอนไปหมดแล้วแต่ตั้มมันก็ยืนยันว่ามันรู้สึกเหมือนมีคนมาถีบรถของมันจริงๆหลังจากที่ขับรถมาตามทางได้สักพักมันก็มีถนนช่วงหนึ่งที่ข้างทางอีกฝั่งจะมีลักษณะคล้ายกับเหวลึกลงไปซึ่งระหว่างที่รถของพวกเขาทั้งคู่เข้าโค้งกันมาดีๆคุณดำที่ขับนำหน้าอยู่ก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างมาแต่ไกลๆโดยสิ่งที่ว่ามันมีลักษณะคล้ายกับร่างของคนที่กำลังยืนนิ่งอยู่ด้านหน้าบริเวณไหล่ทางในตอนแรกที่เห็นคุณดำก็คิดขึ้นมาในใจนะครับว่าใครกันมันจะมายืนอยู่ในที่แบบนี้ตอนสองทุ่มเศษๆเพราะเส้นทางที่ขับผ่านกันมามันไม่มีวี่แววของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคนให้เห็นสักหลังก่อนที่เขาจะคิดว่าวัตถุปริศนาที่อยู่เบื้องหน้าห่างออกไปคงจะเป็นป้ายบอกทางในช่วงขาลงเขาอะไรทำนองนั้นจนกระทั่งขับเข้าไปใกล้สิ่งที่เขาคิดว่าเป็นป้ายบอกทางคุณดำก็เห็นว่าวัตถุปริศนาดังกล่าวเป็นป้ายบอกทางจริงๆแต่สิ่งที่ทำให้ขนหัวของเขาลุกไล่ไปจนถึงสันหลังนั่นก็คือด้านล่างของป้ายดังกล่าวมันปรากฏเป็นขาคู่หนึ่งของคนซึ่งมีแค่เพียงส่วนที่เป็นท่อนขามาจนถึงเอวแต่ไม่ปรากฏส่วนที่เป็นช่วงตัวตั้งแต่เอวขึ้นไปคุณดำรับรู้ได้ในทันทีว่าภายใต้เสื้อคลุมแขนยาวที่เขาสวมใส่อยู่ขนแขนทุกเส้นมันพร้อมใจกันลุกขึ้นมาอย่างไม่ได้นัดหมายและในจังหวะที่รถของพวกเขาทั้งคู่กำลังเคลื่อนตัวผ่านท่อนขาพิศวงนั่นไปขาคู่นั้นที่เห็นมันก็ออกอาการกระตุกราวกับคนที่เป็นโรคพาร์กินสันยังไงอย่างนั้นไม่มีผิดสิ่งที่เป็นข้อย้ำเตือนว่าในตอนนั้นคุณตั้มก็เห็นเหมือนกันไม่ต่างไปจากเขานั่นก็คือการเร่งเครื่องแซงคุณดำขึ้นไปด้วยความเร็วจนคุณดำต้องตะโกนเพื่อเรียกสติของตั้มไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุจากความเร็วที่ตั้มใช้เพราะเส้นทางลงดอยมันมีความคดเคี้ยวอยู่หลายจุดและในที่สุดคุณดำก็บอกให้ตั้มชะลอความเร็วได้โดยการขับขึ้นไปตีคู่แล้วตะโกนด่าไปชุดหนึ่ง หลังจากที่ขับผ่านจุดที่เห็นขาพิศวงนั่นมาได้สักพัก ทั้งสองคนก็เลือกที่จะตีรถเข้าจอดข้างทางและได้แต่มองหน้ากันว่าสิ่งที่เห็นเมื่อครู่มันคืออะไร ก่อนที่ตั้มมันจะพูดขึ้นมาราวกับอ่านใจคุณดำออก ว่าโถพี่ พี่ดำไม่ต้องมามองหน้าผมแบบนี้หรอก ผมรู้ว่าพี่จะถามผมว่าไอ้สิ่งเมื่อกี้ที่เห็นมันคืออะไรใช่ไหมพี่ นั่นแหละครับ ไอ้สิ่งที่คนเขาเรียกกันว่าผีน่ะ ไม่ต้องไปหาความน่าจะเป็นหรือหาเหตุผลอะไรหรอก เวลาผีมันจะหลอกมันไม่มีเหตุผลอยู่แล้ว รีบไปกันเถอะ อยู่ตรงนี้ต่อเดี๋ยวมันก็ตามมาหรอกพี่ แล้วตั้มมันก็ออกรถนำหน้าคุณดำไป คุณดำบอกว่าจากเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรแบบนี้ พอตอนนั้นได้เจอเข้ากับตัวจริงๆ ความกล้าที่มีอยู่ในหัวตอนแรกมันก็หายไปหมด แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ต้องพยายามขับรถกลับต่อ บนเส้นทางมืดๆที่มีแต่ป่าให้เห็นตามสองข้างทาง วิ่งผ่านโค้งแล้วโค้งเล่าขึ้นเขาลงเนินไปหลายจุด จนกระทั่งขับไปเจอเข้ากับจุดชมวิวจุดหนึ่ง ซึ่งจะตั้งอยู่ระหว่างทางโค้งพอดี คุณดำเขาก็เหลือบไปเห็นว่าที่ตรงนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดดำยืนอยู่จุดชมวิว ซึ่งเขาก็มองว่ามันเป็นไปได้ยากมากนะครับ ที่จะมีผู้หญิงมายืนอยู่คนเดียวโดดๆอย่างนั้น เมื่อรถของคุณดำเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้จุดชมวิวดังกล่าว เขาก็เริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดต่างๆของผู้หญิงคนนั้นชัดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรอยขาดวิ่นของเสื้อผ้า และลักษณะท่าทางการยืนที่ดูผิดแปลกไป โดยคุณดำบอกว่าในตอนนั้น เขาเห็นร่างของผู้หญิงยืนหันตัวออกไปทางวิวทิวทัศน์ แต่หัวของเธอดันหันกลับมาจ้องมองทางพวกเขาที่กำลังขับรถมา ในจังหวะที่กำลังตะลึงกับสิ่งที่เห็น ร่างของผู้หญิงคนนั้นก็ลอยมาหยุดอยู่กลางถนนอย่างรวดเร็ว ซึ่งมันก็กระชั้นชิดจนคุณดำเบรกไม่ทัน และคาดว่าเขาคงจะชนเข้ากับร่างของผู้หญิงคนนั้นเป็นแน่ โดยตอนนั้นคุณดำก็เกร็งแขนไว้รับแรงกระแทกเลยนะครับ แต่ทว่าเมื่อรถของเขาเคลื่อนตัวพุ่งเข้าใส่ร่างของผู้หญิง สิ่งที่เกิดขึ้นคือรถมอเตอร์ไซค์ของเขา กลับพุ่งทะลุผ่านร่างของเธอไปราวกับกลุ่มควัน ซึ่งถ้าหากเขาหักรถหลบในตอนแรก คงมีหวังได้ลงไปคุยกับหญ้าข้างทางอย่างแน่นอน หลังจากที่รถของคุณดำทะลุผ่านร่างของผู้หญิงปริศนาไป เมื่อเหลือบไปมองที่กระจกหลัง ก็ไม่เห็นวี่แววของเธอคนนั้นอยู่อีกแล้ว จนกระทั่งขับผ่านบริเวณดังกล่าวมาได้สักพัก คุณดำก็ตัดสินใจจอดรถเข้าข้างทาง ก่อนที่คุณตั้มจะขับรถมาจอดเทียบข้าง แล้วบอกกับคุณดำว่าเมื่อสักครู่ เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดเก่าๆ ขึ้นมาซ้อนรถของคุณดำตอนไหนก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าตอนที่คุณดำขับรถแซงหน้าเข้ามาจากโค้งหนึ่ง พอพ้นโค้งเขาก็เห็นผู้หญิงคนนั้นมาซ้อนท้ายคุณดำอยู่แล้ว ก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆเลือนหายไปตอนที่ขับผ่านจุดชมวิวนั่นมา คุณดำได้แต่เงียบและไม่ได้ตอบอะไรกลับไป ซึ่งจากจุดที่เขาจอดรถกันอยู่อีกไม่กี่กิโลก็จะออกสู่ถนนใหญ่แล้วพร้อมกับความคิดที่ว่าหากพ้นจากเขานี่เมื่อไหร่ อะไรอะไรมันก็คงจะดีขึ้นเองตามลำดับ ก่อนที่จะตัดสินใจออกรถมุ่งหน้าไปตามทางกันต่อ จนกระทั่งขับไปถึงเนินจุดหนึ่ง ที่คุณดำรู้สึกว่ามันมีสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้น เมื่อรถของเขามีอาการอืดเหมือนกับขับขึ้นเนินไม่ไหว ทั้งๆที่ปกติเนินแค่นี้ใช้แค่เกียร์สองของรถก็น่าจะขับขึ้นได้ คุณดำพยายามบิดรถจนเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นก่อนที่เขาจะรับรู้ได้ถึงน้ำหนักของรถที่เพิ่มขึ้นจนผิดสังเกตพร้อมกับความรู้สึกอุ่นๆอยู่แถวเอวคล้ายกับมีมือของใครสักคนโอบเขาอยู่ โดยในใจตอนนั้นคุณดำก็อยากจะก้มลงไปดูนะครับ แต่ทว่าความกลัวมันบังคับให้เขามองตรงไปข้างหน้า และด้วยความอยากรู้อยากเห็นเขาจึงใช้สายตาชำเลืองมองไปยังกระจกมองหลังแล้วก็เห็นเข้ากับชายผ้าสีขาวๆปลิวไปมาอยู่ข้างหลังเบาะ วินาทีนั้นคุณดำมั่นใจในทันทีนะครับว่าเขาคงจะหนีไม่พ้นวิญญาณของผู้หญิงคนที่เห็นอยู่ก่อนหน้า ซึ่งระหว่างที่คิดอยู่นั้นมือปริศนาที่จับอยู่เอวก็เริ่มออกแรงดึงให้เขาเคลื่อนตัวไปข้างหลังจนคุณดำต้องหันไปมองดูด้วยความอยากรู้แล้วสิ่งที่เห็นมันก็ทำให้เหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นภาพจำที่เปลี่ยนให้เขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้อย่างสนิทใจ แม้ว่าบนท้องถนนในตอนนั้นจะมืดเพียงใดก็ตามแต่ในความมืดมันก็พอที่จะมองเห็นรูปร่างของสิ่งแปลกปลอมที่ยังซ้อนรถเขาอยู่ ซึ่งมันก็เป็นเพียงไม่กี่วินาทีที่เขาหันกลับไปมองนะครับโดยสิ่งที่ซ้อนหลังรถของเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังนั่งหันตัวมาทางเขาเหมือนคนปกติ แต่บริเวณศีรษะของเธอดันบิดกลับไปทางข้างหลังพร้อมกับเส้นผมที่ปลิวไปตามแรงลมจนทำให้เห็นหนังศีรษะ หลังจากที่เห็นอย่างนั้นคุณดำก็รีบหันกลับมามองทางตามสัญชาตญาณ แล้วก็ไม่รู้ว่ารถของเขาไปชนเข้ากับอะไร รู้แค่เพียงว่าตอนที่หันกลับมามองทาง มันมีเหมือนกับก้อนดินอะไรสักอย่างขนาดเท่ากับกำปั้น ลอยมากระแทกเข้าที่หมวกกันน็อกของเขาอย่างจัง ราวกับว่ามีใครสักคนตั้งใจโยนดินก้อนนั้นใส่เขา ซึ่งวินาทีนั้นคุณดำก็รีบกำเบรกด้วยความตกใจนะครับจนส่งผลให้คุณตั้มที่ขับตามหลังมาพุ่งเข้าชนที่ท้ายรถของเขาอย่างจัง และทำให้ทั้งคู่ลงไปกองอยู่กับพื้นตามระเบียบ โชคยังดีที่เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก่อนที่คุณดำกับคุณตั้มจะค่อยๆลุกขึ้นมาอย่างช้าๆพร้อมกับความรู้สึกเจ็บปวดจากอุบัติเหตุเมื่อครู่โดยคุณดำเขาก็รีบยิงคำถามออกไปทันทีว่าเป็นอะไรไหมตั้ม แต่ประโยคที่คุณตั้มตอบกลับมาในตอนนั้น เขากลับเอาแต่บอกให้คุณดำมองดูรอบๆตัวซึ่งพื้นถนนบริเวณนั้นดันมีแต่ดินจอมปลวกกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นเต็มไปหมด และแน่นอนครับทันทีที่ทั้งคู่เห็นอย่างนั้นพวกเขาก็รีบเข้าไปยกรถของตัวเองขึ้นมา ก่อนที่คุณดำจะตะโกนบอกตั้มว่าให้ตั้มตั้งสติดีๆอีกไม่กี่กิโลก็จะถึงถนนใหญ่แล้วพร้อมกับถีบคันสตาร์ทรถในสภาพที่เฟรมนอกแตกบางจุด ซึ่งหลังจากที่สตาร์ทรถได้ทั้งคู่ก็รีบบึงรถออกมาจากจุดนั้นอย่างไม่รีรอ พอขับรถลงมาได้สักพักทั้งสองคนก็ได้พบเข้ากับพระธุดงค์รูปหนึ่งที่กำลังเดินหิ้วของพรุงพรังอยู่ข้างทาง พอคุณดำขับรถเข้าไปใกล้กับพระรูปนั้น ท่านก็ยื่นแขนออกมาเหมือนกับต้องการให้พวกเขาจอดรถ คุณดำที่เห็นเข้ากับพระจึงรู้สึกใจชื้นขึ้นมาและเลือกที่จะจอดรถเพื่อสอบถามว่าพระรูปนั้นกำลังจะไปไหนหากเป็นไปได้คุณดำก็อยากจะรับพระรูปนั้นไปด้วย ทันทีที่รถของคุณดำกับคุณตั้มจอดสนิท พระรูปนั้นก็เอ่ยทักขึ้นมาก่อนราวกับอ่านใจพวกเขาออกว่า โยมสองคนจะกลับกรุงเทพใช่ไหมถ้าจะเดินทางกลับในคืนนี้คงไม่เหมาะเพราะยามนี้เป็นยามอุบาทอาจจะนำพาให้โยมคนใดคนหนึ่งในนี้ถึงฆาตได้ที่ทางข้างหน้าจะมีศาลาข้างทางตั้งอยู่ทางซ้ายมือแถวหัวสะพาน ถ้าโยมอยากกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพก็ให้ไปค้างคืนอยู่ที่ศาลาแห่งนั้นกันก่อน คุณดำน้อมรับคำตักเตือนของพระรูปนั้นอย่างเต็มใจ พร้อมทั้งสอบถามว่าท่านจะธุดงค์ไปไหนหากเขาพอจะช่วยเหลือได้ก็อยากให้ท่านนั่งรถไปด้วยแต่พระรูปนั้นก็บอกแค่ว่าไม่เป็นไร และกล่าวขอบคุณคุณดำกลับมาพร้อมกับรอยยิ้ม เมื่อคุณดำกับตั้มออกรถกันต่อมาได้ไม่นานทั้งคู่ก็เหลือบไปเห็นเข้ากับศาลาหลังหนึ่งที่อยู่ตรงหัวสะพานจริงๆก่อนที่ทั้งคู่จะขับรถเข้าไปพักอยู่ที่ใต้ศาลาตามที่พระรูปนั้นบอก โดยศาลาที่ว่าจะเป็นศาลาไม้โล่งๆที่ถูกมุงหลังคาด้วยสังกะสีแล้วค่ำคืนอันสุดแสนจะสยองขวัญก็จบลงด้วยการที่ทั้งคู่ กางเต็นท์หลังหนึ่งนอนอยู่ใต้ชายคาของศาลาข้างทางจนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น ทันทีที่คุณดำเปิดเต็นท์แล้วโผล่หัวออกมาดู เขาก็ต้องช็อกกับสิ่งที่เห็นอีกรอบเมื่อจุดที่เขากับตั้มกางเต็นท์กันนอนเมื่อคืนก่อนมันคือทางขึ้นสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง แถมศาลาที่พากันเข้าไปนอนเมื่อคืนยังมีรูปหล่อฤาษีตั้งประดิษฐานอยู่ในนั้นซึ่งสิ่งที่เห็นมันก็ทำให้เขารีบหันไปปลุกตั้มออกมาดูด้วยกัน ก่อนที่ตั้มมันจะพูดขึ้นมาแค่ว่า กลับกันเถอะพี่ขนลุกว่ะซึ่งทริปครั้งนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็เดินทางถึงบ้านกันอย่างปลอดภัยตามที่พระท่านบอกจริงๆนะครับ หลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณดำส่งเข้ามาจบ ส่วนตัวผมเองก็มองว่ามันไม่แน่นะครับที่พระรูปนั้นอาจจะไม่ใช่คนจริงๆเพียงแต่เป็นบางสิ่งบางอย่างที่แปลงกายมาช่วยเหลือพวกเขาทั้งคู่เอาไว้ แต่เรื่องราวสยองขวัญทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันอาจจะเบากว่านี้หากคุณดำยอมทำตามที่ตั้มบอก แต่มันก็ยังว่าเลยครับ คนไม่เชื่อยังไงเขาก็ไม่เชื่ออยู่ดี นอกจากนี้ผมยังลองไปกดแผนที่หาข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ แล้วก็พบเข้ากับศาลาแบบที่คุณดำกล่าวถึงภายในเรื่องนี้จริงๆ คือขนาดผมแค่เห็นสถานที่ดังกล่าวผ่านทางจอคอมนะครับ มันยังทำให้ผมรู้สึกขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก อีกทั้งสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็คล้ายกับว่าจะร้างไปแล้ว เอาเป็นว่าท่านใดที่เคยสัญจรผ่านถนนเส้นนี้ในตอนกลางคืน แล้วพบเจอเรื่องราวแปลกๆแบบเดียวกับคุณดำแล้วก็ ยังไงก็ลองคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ